นี้เราจะมาดูสอนวิธีการ แก้มีดจี้อยู่ข้างหน้านะครับ กรณีเขาเอามีดจี้อยู่นะครับถ้าสมมติคุณเอามือไปจับเขาเขาก็จะแทงคุณ นะครับมวยไทยถึงจะมีคำว่าล่อหลอก นะครับล่อหลอกนะครับคืออยู่ดีๆเราไปจับเขาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับอาจจะ พี่ครับอยากได้อะไรอยากได้ทรัพย์สินอะไรในตัวผม พี่เอาไปเลยอย่าทำอะไรผมเลยน้องไหว้ เราพูดว่าไหว้ไปก่อนเพื่อจะยกมือขึ้นมานะครับอยู่ดีๆคุณมายกมือเขาตกใจเขาก็แทงน้องไหว้ ปั๊บนะครับ เห็นไหมฮะ เราเฉียง 45 องศา มีดแนวมีดนี้จะปัดออกไปพอไปนี่กระแทกเข้าไปที่ปลายคางครับนะครับตบปั๊บ เขาก็จะล้ม เอาเข่าทับ มือกด นะครับเข่าสองขานี้ก็ เขามือบังก็ตรงนี้ก็จบแล้วนะครับหน้าครับ นะครับอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับ เขามือเขามีดจี้เราบอกว่าพี่น้องจ๋าอย่าทำจับปั๊บหมุนครับ นะครับแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ ตัวเขาทับมีดเขาเองนะครับเอาน้ำหนักเราทับ หรือจะลงด้วยเข่า ได้หมดนะครับ โอเคครับ